قَالَ ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي ال ่า رسوله الكريم أما ب أ ะ ل ا م عليكم ورحمة الله ราะห์มะตรลลอินทราครับแล้วครับ ش ه a ر ร ض ا รอม ض อ ن บอบว่าเรา ر م ض ا เดือนงควาดม,ามาดีงามอมฎอนเดือนที่เราสรงให้ความดีนะครับพี่น้องครับเรื่องราวต่างๆที่นําเรียนกับพี่น้องครับก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของอมฎอนเรื่องของความใจดีมีเมตตาดังตัวอย่างของท่านนาบีมุฮัมมัดสอลลัลอฮุอะัยฮิวะซัสลัมพี่นงครับ นำเรียนกับพี่น้องนะครับว่าท่านนาบีมุฮัมมัดสุลลัลกัอะัยฮิวะซัลลัมได้บอกสำทับนะครับว่าไม่ใช่ผู้ที่ศรัธทธาสำหรับผู้ที่นอนหลับโดยท้องอิ่มโดยปล่อยให้เพื่อนบ้านของเขานนั้นหิวโหยี่น้องที่รักาขอาวรอครับรอมฎอนเป็นเดินแห่งความดีงามทําทำเรื่องราวของรอมฎอนนะครับของความใจดี เพื่อที่จะนําเอาไปใช้นอกรมดอนในเดือนรมดอนนอกเดือนรมดอนพี่นงครับการถือศีลอดครับการถือศีลอดอะจะเป็นวิธีการที่จะเป็นการจัดเตรียมให้จิตใจของผู้ที่ถือศีลอดเนี่ยมีความยำเกรงอัลลอฮ์เพราะเป้าหมายของการถือศีลนั่นก็คือละอัลละกุมตระกูลความยำเกรงต่ออัลลอฮ์สุบฮานุฮวาตนา ที่เป็นหลักชัยของรอมฎดอนของบ่าวของพระองค์ครับและก็หลีกห่างจากการกระทำทุกสิ่งอย่างซึ่งเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์และยึดมั่นในคุณภาพและความดีงามตลอดเวลาการสนึกมั่นต่ออัลลอฮ์พี่น้องครับและการมีความละอายต่อพระองค์โดยที่เขามีความตระหนักว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงเห็นเขาจะทำให้ผู้คนมีความระมัดระวังตัว จะไม่ยอมปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความชั่วโดยยอมทนทุกข์ยากนะครับยอมทนทุกข์ยากในการถือศีลอดจึงทำให้การอิมานความยำเกรงความศรัทธาเนี่ยจะถูกฝังอยู่ลงในภายในหัวใจของเขาของขานศรัทธาของศรัทธาชนนะครับการถือศีลอดการทำความดี ในเดอรมฎดอนเปรียบเสมือนกับหมุดแห่งความดีซึ่งจะตรึงไว้ในหัวใจทำให้หัวใจเป็นหัวใจที่ใฝ่หาอ,อิมานต่ออัลลอฮ์ปฏิบัติด,ดีต่อพระองค์นะครับมันจะตรึงให้หัวใจของผุ้ที่ศรัทธาเนี่ยมั่นคงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตานานะครับซึ่งจะทำให้อะไรจะทำให้เขาเป็นผู้หนึ่งจากบรรดาผู้ที่มีคุณธรรม มีความดีท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลนคืออะไรฮิวสันทัมนะได้บอกถึงคุณธรรมหรือเอัศานนะครับในภาษาอ,อาหรับกับอัศานก็คือความดีนะครับท่านนบีมุฮัมมัดสุโลโลัลนคืออะไรฮิวสันทัมได้กล่าวถึงเรื่องของคุณธรรมความดีก็คืออันยัชซานุอันตะบุดลลอฮะกะอันนักะต่อรอฮูฟะอิลลัมตะกุนต่อรอฮูฟะอินนะฮูยารอกะครับใน วัจ,จะนะของท่านนาบีมุฮัมมัดส,สุลโลัลกุอะลัยฮิวะลัมคุณธรรมนะั้คือท่านจะต้องเคารพต่ออัลลอฮฺสุบฮานาหูวตาลาเสมือนกับว่าท่านมองเห็นพระองค์ถ้าหากว่าท่านมองไม่เห็นพระองค์พระองค์ก็จะทรงมองเห็นท่านนะครับเปรียบเสมือนกับว่าคุณธรรมความดีอัลลอฮ์นั้นเฝ้าพิจารณาอยู่พระองค์ทรงรอบรู้ พระองค์ทรงเห็นคุณธรรมแม้แต่เพียงการที่คนหนึ่งบริจาคเป็นแค่เหรียญเล็กๆเหรียญหนึ่งเก็บน้ำออกจากถนนหนทางน,นะครับเกรงว่าคนที่ก็ผ่านภายป่านมาเนี่ยจะได้รับอันตรายนะครับหรือเพียงแค่การยิ้มก็เป็นคุณธรรมก็ เป็นความดีอีกเช่นกันครับฉะนั้นพี่น้องที่รักขอแล้วครับเมื่อเราพูดถึงหมุดที่จะตรึงหัวใจให้เกิดความดีเนี่ยครับการถือสวดนั้นจะปลูกฝังอุปนิสัยแห่งความสงบสงเงียมความมีกิริยามารายาทที่สงบสงเงียมมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอันดับแรกอ่อนน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตาลานะครับและการข่มจิตใจของตนเอง และตอบแทนต่อการทำความชั่วโดยการทำความดีไม่มีใจผูกแ้นสวยงามนะครับพี่น้องครับคำกล่าวแบบนี้จะถูกกล่าวอยู่เสมอตอบแทนความชั่วด้วยกับความดีนะครับเข้ามาระรานเราตอบแทนเขานะครับด้วยความดีให้อภัยเขาถ้ามีโอกาสถ้ามันเหลือบาปกว่าแรงเฟงก็มันจะเกิด เรื่องที่ลุกลามบานตายก็ออกห่างซะไม่ตอบโต้ครับแล้วก็เพื่อใครครับเพื่อเอาล้อนี่คือคุณธรรมนะครับนี่คือความดีผิดกับสังคมไหมที่บอกว่าถ้าเขาเลยขอโทษนะเขาไม่ดีมาก็ไม่ดีตอบอย่างนี้ไม่ใช่แนวทางแต่แนวทางเรามีแนวทางที่ดีที่สุดแล้วก็การที่จะตอบแทนคนความชั่วด้วยกับความดีเนี่ย มันไม่ถือว่าเสียฟอร์มนะครับมันเป็นเรื่องของความดีฉันเพื่ออลัลลอฮ์ฉันทําเพื่ออลัลลอฮ์นะครับท่านอบีมุฮัมซสโลโุลลอห์ผู้อะลัยฮิวัลสลัมนะเนี่ยพีองครับดังที่เรียนว่ารังคับการตอบโต้ต่อการทําความชั่วในการกระทําเยื่ยงเดียวกันมันจะเป็นการกระท,ทําสิ่งดีจะไม่ตอบความชั่วด้วยกับความชั่วแต่ว่าทําให้เกิดตรงกันข้ามครับครับคือทําความดีให้กับเขาดังนั้นจงปฏิบัติในสิ่งที่ดีดังที่ ท่านอบีมุฮัมมัดส,สุลลัลฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเพื่ออะไรครับเพื่อว่าการถือศีลอดจะได้ไม่เป็นในแบบที่ทารรศน์สุลลัลฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเขาว่าอ่อรบบะซ่าอิมินไลซัลลัลฮุมินซูมิฮิอิลลันจูองวันวะอัลวะอัลอัสวะอัลอาตัสนะครับก็คือคนที่ทำ ถือซินอดในท่านนับมุมฮัมหมัดสุลต่านบอกว่าผู้ที่ถือสินอดจำนวนมากที่เขาไม่ได้รับอะไรไม่ได้รับสิ่งใดในการถือศินอดของเขานอกจากความจุอันยุ่งก็คือความหิวและความกระหายเท่าน,นั้นครับไม่ได้อะไรเลยจากการถือสินอดมากมายการถือซินอดในเดือ,อนอุปรหรือการถือสินอด นะครับนอครมอดอนที่สมัครใจจะไม่ได้อะไรเลยถึงแม้จะมีการถือสดมากเพราะว่าอะไรครับหัวใจยังไม่ได้สงบต่ออัลลอฮ์ยังมีการตอบโต้ยังมีการทําในสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับได้แต่อะไรที่ท่านอาบีบอกหนึ่งคือความหิวและก็ความต่อมาคือความกระหายเราชอลัครับสัญญาต่ออัลลอฮ์นะครับรวมทั้งตัวผู้พูดเองซึ่งเป็นการตักเตือนซึ่งกันและกันครับว่า เราจะให้ถึงเป้าหมายของการถือศีลอดที่มีความยำเกรงต่ออัลลอ์นะครับและจะต้องออกหรือจะไม่เป็นขอรุอาต่อรอที่จะไม่ให้เรานะครับเป็นผู้ที่ถือศีลอดแล้วไม่ได้อะไรเลยนอกจากความหิวครับพี่น้องครับการถือศีลอดเนี่ยนะครับ<ม>คือหนทางที่จะำนำไปสู่ความผาสุกในโลกอาคีรอทนั่นก็คือโลกหน้าการถือศีลอด จะทำให้เป็นสิ่งที่ดีในเมื่ออะไรในเมื่อผู้ที่ถือสุดยึดมั่นในหลักการการถือศีลอดนะครับอย่างเคร่งครัดนะครับและทำได้ทาให้มีความอ่าเป็นเป็นกำแพงนะถ้าเปลี่ยนเสมือนกับการถือสุดเนี่ยมันก็คือกําแพงกั้นอย่างแน่นหนา,นา,นาระหว่างเขากับความชั่วร้ายต่างๆครับซึ่งเขาไม่สามารถจะข้ามไปกระทํา ความผิดได้การถือสวดนั้นเปรียบเสมือนกับกำแพงที่ขวางกั้นระหว่างความดีและความชั่วเขาเมื่อเขาอยู่ในกำแพงแห่งความดีของการถือสิทดธอนดีด่ยเขาจะไม่มีโอกาสได้ทำสือื่นเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าฉันขอดูอาต่อลอต่ออัลลอฮ์ขอให้พระองค์ได้ทรงปกป้องรักษาฉันไม่ให้ออกไปนอกกำแพงที่เป็นความชั่วอยู่ในความดีทั้งหมดนะครับ พี่น้องที่รักขรงเราครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเมื่อเราคารพทักดีต่ออลลั์นะครับคารพพักดีนะครับอลลั์จะส่งให้หัวใจของเราเป็นหัวใจที่มีความความดีที่อลลัสส่งมอบให้นะครับมันจะไม่ทําให้หัวใจของเราหลุดออกไปสู่ในสิ่งอื่นนะครับถ้าพูดถึงกําแพงก็ล้อมรอบหัวใจของเราด้วยจะไม่หลุดไปทําในสิ่งที่ไม่ดีและจะทําให้ผู้ศรัทธานั้น รำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลาครับแม้ว่าอะไรแม้ว่าชัยตอนจะมาล่อลวงก็ตามฉะนั้นพี่น้องที่รักขอ Allah, Allah, นะอัลลอฮ์ครับอัลลอฮ์สุบฮานะหัวตะลานได้ทรงบอกขัาวตาปา่ไดก็ตามผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยครับชัยตอนกลุ่มหนึ่งจะมาหาเขาครับแท้จริงบรรดาผู้ที่ยำเกรงเนี่ยเมื่อชัยตอนกลุ่มหนึ่งได้เข้ามาล่อลวงพวกเขาพวกเขารำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ โดยที่พวกเขามองเห็นตาหนักในการล่อลวงของชัยตอนคือต้องรู้รู้แท้ก่อนว่าชัยตอนมันก็พยายามที่จะล่อลวงนะครับเป้าหมายของการถือสวดอีกประกาศหนึ่งเปแน้งครับก็คือการปลูกฝังให้บุคคลมีความสำนึกมั่นต่ออรรถอยู่เสมอพระองค์ทรงตรัสถึงความสำคัญของการถือศีลอดนะครับในะฮะนิกุจีนะครับที่ ท่านนาบีมุฮัมมัดสุลล็อหอะลัยฮะสลัมได้บอกกับเราก็คือการงานของลูกลูกหลานของอาดัมเนี่ยเป็นของเขานั่นคือเราทั้งหมดเป็นลูกหลานของท่านนาบีอาดัมเพราะมนุษย์คนแรกนบีท่านแรกคือท่านนาบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนะครับเวลาเราพูดถึงการยับนาอาดัมโอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ยน,นะครับนอกจากกา,การงานของลูกหลานอาดัมเป็นของเขานอกจากการถือศีลอดแท้จริง มันเป็นของข่าและข่าจะตอบแทนมันเป็นต้นครับการถือสิทธิอดไม่ใช่ของใครแต่เป็นของระหว่างบ่าวของพระองค์กับพระองค์ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นการตอบแทนฉะนั้นใครก็ตามที่ถือสิทธิอดด้วยกับความเกรงกลัวอัลลอฮ์พระองค์จะสอบปรอบพระองค์จะส่งตอบแทนด้วยกับพระองค์เองกับบ่าวของพระองค์นะครับทั้งน,นี้เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากที่อลัลลอฮ์ทรงเมตตานะครับขณนะพระองค์ก็จะทรงตอบแทนให้เขานะครับัน่นก็คือเมื่อบ่าวของพระองค์นั้นมีความรักต่อพระองค์นะครับพระองค์ก็จะทรงให้กับเขาอย่างมากมายพี่น้องครับการถือศีลอดเป็นแบบอย่างที่ดีเกี่ยวกับความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการปฏิบัติตามศาสนก,กิจนะครับอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องครับหากเราต้องการจะให้สุขภาพร่างกายของเราดีนะครับ ท่านนบีได้บอกกับเราอย่างนี้ครับว่าซูมูตสัสเซหูท่านทั้งหลายจงถือสินอดเพื่อท่านทั้งหลายจะได้มีสุขภาพดีฉะนั้นใครก็ตามอยากจะให้มีสุขภาพดีอิชลอละถือสินอดกันดังที่คำกรา,าวของท่านอบีมุฮัมมัดสโลลคืออะไรคือว่าสลัมแต่ว่าเหนืออื่นใดละอันละกุมตัระกูลครับเพื่อความยำเกรงต่ออัลลอฮฺ س ب ح น ن ه และ ت ع ا ل سبحانك اللهم وبحمد لك الشهاده لا اله الا الله استغفروك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته قالا قال لا تخافا Come on.